ครับเรามาโรงงาน forged flange นะ อันนี้คือ raw material เขานะครับ กองพะเนินเทินทึกเลยเหล็กโอ้โหลานใหญ่มาก นี่เตาอบเขานะครับนี่เขาก็เอาเหล็กนี้แหละไปอบเสร็จแล้วก็มาตี จนมันกลายเป็น flange เป็นชิ้นงานขึ้นมานะครับ โอ้ very big เครื่อง forge นะครับ นี่นะครับ forge เสร็จแล้วเป็นแบบนี้ นี่นะครับเราก็มา machine ผิวสำเร็จ มีตั้ง 30 เครื่อง เยอะมากเครื่อง machine อันนี้เป็น heat treatment นะครับมาประตูอบพอ machine เสร็จก็มาอบคลาย stress โอ้นี่ร้อนจ๋าเลยชิ้นงาน นี่นะครับ เครื่อง forge ใหญ่ที่สุดในจีนแล้ว 210 เมกะนิวตัน โอ้โห ใหญ่มากนะครับ forge ชิ้นงานเหล็กทำ forged flange นะครับ หนึ่งในผลิตภัณฑ์ของเราที่ R&D Center นี่นะครับ มีเครื่องทดสอบคุณภาพ เครื่องวิเคราะห์โอ้อันนี้เครื่องที่เอาไว้หาคุณสมบัติทางเคมีของโลหะนะครับ อันนี้เครื่องดึงนะครับ เครื่องดึงชิ้นงานให้ขาด